เราจะไปติดตามความคืบหน้าเรื่องของการรื้อรีสอร์ทแปดแห่งที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมากันต่อค่ะ เจ้าของรีสอร์ทไร่กุลวณิชที่เพิ่งถูกรื้อถอนไปเมื่อคืนนี้เข้าร่วมหารือกับตำรวจและอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ โดยมองว่าการเข้ารื้อถอนรีสอร์ทในช่วงกลางคืนเป็นเรื่องไม่สมควร ขณะที่ตำรวจอธิบดีกรมก็ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายและเพื่อเป็นบรรทัดฐานกับพื้นที่อื่นๆค่ะ ติดตามการรายงานจากคุณสุบงกตสุแก้วค่ะเชิญค่ะคุณสุบงกตค่ะ
ค่ะคุณร่มเกล้าคะขณะนี้ค่ะดิฉันและก็ทีมข่าว Voice TV ยังคงเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมที่บริเวณของถนนเส้น สามศูนย์สี่ นะคะซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดปราจีนบุรีและนครราชสีมาค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะเริ่มปิดถนนตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลานี้ด้วยกันค่ะล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะก็มีการเจรจาร่วมกันหรือหารือร่วมกัน
แล้วเนี่ย
ระหว่างกำนันของสี่ตำบลนะคะและรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เราเคารพกติกาบ้านเมืองผมเชื่อว่า บุญกุศลเนี่ยจะส่งให้ท่านจากตล ฉะนั้นไอ้ตรงนี้นะ เรามาปรับจูนกัน
ซึ่งทั้งหมดค่ะก็เห็นตรงกันนะคะว่าการเข้ารื้อถอนในครั้งนี้ทำตามกฎหมายก็จริงแต่ว่าเจ้าของรีสอร์ทนะคะก็มองว่าไม่ควรเข้ารื้อถอนในตอนกลางคืนเนื่องจากว่าในบ้านนั้นก็มีผู้ป่วยอยู่ด้วยและก็ทำให้เกิดความกังวลและก็เกิดความเครียดขึ้นค่ะ
นี่ก็เชิญไปสี่คน เพื่อ เนี่ยว่า ทางท่านอธิบดี จากตล ฉะนั้นไอ้ตรงนี้นะเรามาปรับจูนกันนี่ก็เชิญไปสี่
เป็นคนไทยนะฮะก็คงจะพูดกันได้เรื่องกฎหมายทำไมต้องบุกไปตีสองตีสามนะผมคือคือติดใจตรงนี้นะครับติดใจตรงนี้ว่าทำไม กฎหมาย ให้ เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยสามารถที่จะบุกเข้าไปตอนไหนก็ได้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคนนะเพราะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมขอฝากไว้ตรงนี้ว่าจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ไปช่วงกลางวันเถอะไม่มีใครก็ทำอะไรที่รีสอร์ทผมนะไม่มีใครต่อต้านเลยผมอยู่คนเดียว ก็อยากทำอะไรทุกอย่างว่าให้มันถูกต้อง ถ้าผมโดนรื้อนะฮะ ทั้งวังน้ำเขียวมันก็ต้องโดนไปหมดเพราะว่ามันเป็นเป็นที่อุทยานทั้งหมดตอนนี้วังน้ำเขียวเนี่ยธรรมดาแล้วมันมีรายได้ขึ้นมาเยอะแยะนะฮะ แต่ก็เลยทำให้ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเจอปัญหามากมาย นะพอเจอปัญหามากมายปุ๊บเนี่ยเกษตรกรเนี่ยที่มาหาผมเนี่ยนะครับเขาก็มาโอดควรว่าเฮ้ยท่านจะช่วยยังไงผมก็บอกว่าตัวเองเนี่ยผมตัวเองก็ยังยังช่วยไม่ได้นะครับ
ด้านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะก็ยืนยันว่าทำตามกฎหมายและก็อยากให้เป็นบรรทัดฐานซึ่งหลังจากนี้ค่ะก็จะลงพื้นที่เร่งตรวจสอบพื้นที่อุทยานอื่นๆต่อไปนะคะเพราะว่าก็พบว่าในหลายพื้นที่ก็มีการบุกรุกเข้าไปไม่ว่าจะที่เกาะเสม็ดหรือภูเก็ตด้วยกันค่ะ
ที่อื่นๆทั่วประเทศขณะนี้เนี่ยผมให้หน่วยเนี่ยสำรวจทั้งหมดว่า อุทยานใดเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าใดที่มีรีสอร์ทหรือไปสร้างสิ่งผิดกฎหมายที่จับกุมดำเนินคดีหรือไม่จับกุมดำเนินคดีเนี่ยให้ไปดำเนินการทั้งหมดอันไหนคดีที่สุดแล้วให้รายงานด่วนที่สุดเดือนนี้นะผมบอกตรงขึ้นอยู่ศาลความเร็วความช้าไม่ใช่ขึ้นอยู่กรมอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติอยากจะให้เสร็จวันนี้พรุ่งนี้ด้วยซ้ำ
จนถึงเวลานี้นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมยังคงปิดถนนเส้น สามศูนย์สี่ ค่ะทำให้การจราจรบริเวณเส้นนี้นะคะไม่สามารถผ่านไปได้ขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แนะนำให้เลี่ยงเส้นทางนี้เพื่อการเดินทางอย่างสะดวกนะคะนอกจากนั้นค่ะอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยังมองอีกนะคะว่าการเร่งที่จะดำเนินคดีกับทั้งแปดหรือการรื้อทั้งแปดรีสอร์ทหรือทั้งแปดบ้านพักตากอากาศนี้นะคะก็เพื่อที่จะทำตามกฎหมายขณะเดียวกันเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะได้รื้อไปแล้วสองรีสอร์ทยังเหลืออีกหกรีสอร์ทด้วยกันแต่ว่าเจ้าของรีสอร์ทหรือบ้านพักตากอากาศนะคะก็ได้แจ้งความจำนงมาแล้วว่าจะมีบางส่วนค่ะที่จะรื้อถอนเองแต่บางส่วนที่ยังไม่รื้อถอนเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการรื้อถอนต่อไปค่ะคุณร่มเกล้าคะ
ขอบคุณคุณสุบงกตค่ะ